สวัสดีครับ มาพบกับ หมู่บ้านแสงตะวันลากูน่าอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้พิเศษเพราะเราไม่ได้มาตอนกลางวัน เรามาชมบ้านของเราตอนกลางคืนครับ เพราะว่าบ้านของเรานอกจากสวยตอนกลางวันแล้วอะตอนกลางคืนก็สวยด้วย ทั้งหมดเนี่ยเป็นบ้าน limited มีทั้งหมดแค่ 4 หลัง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาดูบริเวณหน้าบ้านก่อนจะเห็นว่ารั้วของเรานะครับ จะมีการติดไฟ LED 20 วัตต์ให้ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเราจะมีการตกแต่งด้วยไฟ เป็นไฟ LED หมดนะครับ ซึ่งไฟ LED ก็จะประหยัดไฟแล้วก็ให้แสงสว่างที่แบบสวยงาม เรามาเริ่มที่ลานจอดรถก่อนครับ type เนี้ย มี 2 แบบนะครับ คือลานจอดรถแบบขนาด 4 เมตร กับลานจอดรถขนาด 6 เมตร อันเนี้ยเป็นลานจอดรถขนาด 4 เมตร แต่ตัวบ้านเนี่ยเท่ากันหมด ลานจอดรถของเราเห็นไหมครับ ตกแต่งที่สวยงามบริเวณก็ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ เราก็มีการแถม digital door lock ให้นะครับสำหรับผู้ที่ซื้อภายในเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งประตูบานนี้ก็จะเป็นบานไม้เนื้อแข็งนะครับ บานขนาดใหญ่เลยเห็นไหมครับ สวยงามมากๆ เอาเข้ามาดูกันเลยดีกว่าครับ และนี่คือในบริเวณบ้านนะครับ สวยไหมทุกคน โอ้โห มันสูงมาก มันโปร่งมากเลยใช่ไหมครับ ในส่วนของห้องโถงนะครับ ห้องโถงเนี่ยเพดานเนี่ยครับสูง 5 เมตรนะซึ่งเป็นเพดานที่สูงแบบฉบับของ Nordic แท้ๆเลย โดยบ้านหลังนี้มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะห้องนอนนี่คือห้องนอนแรกนะครับ ห้องนอนที่ 1 ซึ่ง ก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยเป็นประตูสไลด์นะครับ ซึ่งใช้ร่วมกันกับไอ้ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ นี่เรามาดูเลย อันนี้แบบสดๆ ใหม่ ๆ เลยนะ นี่ทุกคนเป็นไงห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่นะครับ มีความกว้าง แล้วก็ตกแต่งอย่างหรูหรา มีกระจกนิรภัยให้ แล้วก็อันนี้คือในส่วนของอ่างล้างมือ เห็นไหมครับ มี shower เข้ามาด้วย มีที่นั่งอาบน้ำตรงนี้ เห็นไหมครับ ในกรณีที่แบบผู้สูงอายุนะ สามารถนั่งอาบน้ำตรงนี้ได้นะครับ มีช่องวางของเห็นไหมเราคิดมาหมดแล้วนะครับ ปู top ด้วยหินแกรนิตตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือประตูสไลด์อีกห้องหนึ่ง อันนี้ก็เป็นห้องนอนที่ 2 ที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำห้องแรกนะครับ อันนี้คือห้องนอน master นะครับ เป็นห้องนอนที่ 3 นะ ก็จะมีขนาดใหญ่กว่าห้องนอน 2 ห้องแรกเห็นไหมครับ โซนตรงบริเวณด้านขวามือเนี่ย ตรงนี้นะครับ ก็จะทำเพื่อให้ติดตั้งพวกตู้เสื้อผ้าได้ขนาด 2 เมตรสบายๆเลย และไฮไลท์ก็คือห้องน้ำห้องนี้ฮะ นี่แต่มันแทนเป็นไง ห้องน้ำแบบอลังการสุดๆ เห็นไหมครับทุกคน ความอลังการของห้องน้ำห้องนี้คือมีกระจกนิรภัยนะ แล้วก็มี ในส่วนของกระจกเงาที่แบบใหญ่อลังการเลยทุกคนเห็นไหม อ่างล้างหน้าขนาดใหญ่นะครับ 80 เซนแล้วก็ปูกระเบื้องล้อมรอบนะครับ มีเก้าอี้นั่งอาบน้ำเหมือนเดิมในกรณีผู้สูงอายุเห็นไหมครับ แล้วก็ติดตั้ง shower ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีช่องใส่อุปกรณ์วางของต่างๆอยู่ตรงนี้ ฟังก์ชันนี่คือแบบ พร้อมเลย อีกห้องน้ำหนึ่งก็เป็นห้องน้ำแขกใช่ไหมซึ่งเป็นห้องน้ำที่ไม่มีที่อาบน้ำนะครับดังนั้นจะมีโถปัสสาวะเอ่ยอ่างล้างมือเอ่ยแล้วก็ชักโครกเอ่ยนะครับแล้วก็มีกระจกเงาขนาดใหญ่และนี่คือในส่วนของห้องครัวโอ้โหอลังการมากทุกคนเป็นเคาน์เตอร์ครัวที่แบบทำให้เสร็จเลยซึ่งอันนี้จะเห็นว่าเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเราปู top ด้วยหินแกรนิตนะครับ มีทั้งสีขาวหรือสีดำสามารถเลือกได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวตู้เนี่ยครับ ก็เป็นตู้แบรนด์คิโชเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับข้างในก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับ มีเตา แล้วก็เครื่องดูดควันให้เรียบร้อยตรงนี้ดีไซน์มาอย่างดีให้เปิดแล้วก็รับลมระบายอากาศในการทำอาหารได้นะครับและในส่วนข้างบ้านนะครับก็มีในส่วนของการจัดสวนนะจะจัดให้ก็ต่อเมื่อลูกบ้านเข้าอยู่ซึ่งก็จะเป็นสวนสวยเลยเดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพที่เคยทำไว้ให้ดูนะ ทีนี้เดินออกมาตรงนี้ ก็จะเป็นระเบียงเห็นไหมครับตรงนี้มีระเบียงสามารถเดินออกมาได้เดินทะลุออกไปที่ทางหลังบ้านตรงนี้ได้ ตรงเนี้ยก็จะเป็นโซนซักล้าง นะครับซึ่งพูดตรงแล้วจริงๆอ่ะตัวบ้านเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันดูใหญ่มากนะจริงๆแล้วอย่างที่เราเข้าไปดูแล้วพอยิ่งลานจอดรถอ่ะใหญ่ด้วยอ่ะมันยิ่งทำให้บ้านอ่ะโหดูอลังการเข้าไปใหญ่เลยลานจอดรถแบบ6 เมตร สามารถจอดรถขนาดใหญ่ได้2คันใหญ่มากทุกคน เอาละทุกคนอย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะมันเป็นบ้าน limited แต่ตอนนี้เหลือแค่หลังสุดท้ายแล้วดังนั้นถ้าใครสนใจนะ ทักเข้ามาในเพจหมู่บ้านแสงตะวันลากูน่าหรือว่าถ้าใครตอนนี้อยู่ที่จังหวัดชุมพร อำเภอหลังสวนนะทุกคนและอยากได้บ้านสวยๆแบบเนี้ยเรากำลังจะขึ้นหมู่บ้านใหม่ที่นั่นทุกคนไปรีบไปจับจองได้เลยก็ฝากหมู่บ้านสวยๆแบบนี้ถ้าใครอยากมีบ้านในฝันอย่าลืมที่นี่เป็นทางเลือกรับรองว่าถูกใจแน่ๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ